ราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมเล่าให้นักลงทุนฟังนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนะครับนักลงทุนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราอยู่เดี๋ยวนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงทุกครั้งให้ดีก่อนทำการลงทุนนะครับ สนับสนุนโดย Forex4You ครับแนะนำเพื่อน1คนรับ 50 เหรียญแนะนำเพื่อน 10 คนรับ 500 เหรียญและยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้เขาจะมี PROMOTION ตัวใหม่ล่าสุด Aim for the Prize นะครับนักลงทุนใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับรวมถึงโปรบินไปต่างประเทศด้วยนะ XM ครับเปิดบัญชีวันนี้รับนัดฟรีทันทีครับ30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับนักลงทุนครับก็เป็น PROMOTION Welcome Bonus ต้อนรับลูกค้าใหม่ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดบวก 0.28% S&P 500 ปรับตัวปิดบวก 0.15% และ NASDAQ ปรับตัวปิดบวก 0.21% ครับ โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กนะครับปิดบวกในวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยได้รับแรงหนุนจากผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียน รวมทั้งความเชื่อมั่นที่ว่า เศรษฐกิจสหรัฐนั้นจะชะลอตัวแบบค่อยเป็นค่อยไป หรือว่า soft landing ขณะที่นักลงทุนก็จับตาข้อมูลแรงงานสหรัฐในสัปดาห์นี้ เพื่อประเมินทิศทางของอัตราดอกเบี้ย จากธนาคารกลางสหรัฐครับ ตลอดระยะเวลาในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับดัชนี S&P 500 นั้นปรับตัวขึ้นทั้งสิ้น 3.1% ซึ่งเป็นการปรับตัวขึ้นรายเดือนติดต่อกันเป็นเดือนที่ 5 ขณะที่ดัชนี NASDAQ ก็พุ่งขึ้น 4.1% ซึ่งเป็นการปรับตัวขึ้นรายเดือนติดต่อกันเป็นเดือนที่ 5 เช่นกัน ส่วนดัชนีดาวโจนส์นะครับปรับตัวขึ้นทั้งสิ้น 3.4% และในระหว่างเดือนกรกฎาคมนั้นดัชนีดาวโจนส์เนี่ยปิดในแดนบวกติดต่อกัน 13 วันทำการ ซึ่งทำสถิติช่วงขาขึ้นยาวนานที่สุดเลยครับนับตั้งแต่ปี 2530 สำหรับภาวะการซื้อขายเมื่อคืนนี้ตลาดก็ได้รับปัจจัยบวกจากผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียน โดยข้อมูลจาก Refinitiv ระบุว่า 78% ของบริษัทในดัชนี S&P 500 นั้นที่ได้เปิดเผยผลประกอบการไตรมาสที่ 2 มีกำไรสูงกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ นอกจากนี้นักลงทุนยังมีมุมมองบวกต่อแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐ โดยล่าสุดแล้วซิตี้กรุ๊ปคาดการณ์ว่าสหรัฐนั้นจะไม่เผชิญกับภาวะเศรษฐกิจถดถอย โดยจะชะลอตัวในลักษณะ soft landing ขณะเดียวกันซิตี้กรุ๊ปก็ได้มีการปรับเพิ่มเป้าหมายดัชนี S&P 500 สู่ระดับ 4,600 จุดในช่วงสิ้นปีนี้ และสู่ระดับ 5,000 จุดในช่วงกลางปี 2567 ครับทุกท่านนี่เป็นข่าวที่มีการรายงานเข้ามาต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันบ้างดีกว่านะครับกลยุทธ์การเทรดยังคงให้เหมือนเดิม คือการรอย่อและก็เทรดหน้า buy นะครับสำหรับราคาน้ำมันดิบ WTI West Texas ตลาดนิวยอร์กนะครับปิดพุ่งขึ้นทะลุระดับ 81 เหรียญต่อดอลลาร์ในวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยได้รับแรงหนุนจากสัญญาณที่บ่งชี้ถึงภาวะอุปทานน้ำมันตึงตัวในตลาดโลก รวมทั้งเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของสหรัฐและยูโรโซน ซึ่งจะเป็นปัจจัยหนุนความต้องการการใช้น้ำมัน ตลอดเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับสัญญาน้ำมันดิบ WTI นั้นก็ทะยานขึ้น 5.8% และสัญญาน้ำมันดิบเบรนท์ก็ปรับตัวสูงขึ้น 14.2% ขานรับการคาดการณ์เกี่ยวกับภาวะอุปทานน้ำมันตึงตัว โดยมีการคาดการณ์ว่าซาอุดิอาระเบียนั้นจะขยายระยะเวลาในการปรับลดกำลังการผลิตน้ำมันโดยสมัครใจจำนวน 1 ล้านบาร์เรลต่อวัน จนถึงสิ้นเดือนกันยายนจากของเดิมที่กำหนดไว้เพียงแค่สิ้นเดือนสิงหาคมครับ ขณะเดียวกันก็มีการรายงานว่าการผลิตน้ำมันของซาอุดิอาระเบียนั้นลดลง 860,000 บาร์เรลต่อวันในเดือนกรกฎาคม ส่วนการผลิตน้ำมันโดยรวมของกลุ่มโปรเปกพลัสนะครับลดลง 840,000 บาร์เรลต่อวันในเดือนกรกฎาคมเช่นเดียวกัน นี่เป็นข่าวที่ทำให้ราคาน้ำมันนั้นยังคงอยู่ที่ทางแดนบวก ส่วนราคาทองคำของเรานะครับ คืนที่ผ่านมาก็ปิดตัวเข้าสู่แดนบวกกันไป 9.3 เหรียญรับความหวังธนาคารกลางใกล้จะยุติวงจรการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย คำว่าใกล้จะยุติในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่ธนาคารกลางสหรัฐแต่ยังมีธนาคารกลางสหภาพยุโรปและก็อีกหลายๆธนาคารครับในสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชมครับจะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางออสเตรเลียซึ่งในช่วงเช้านี้เลยล่ะ ซึ่งตลาดในคาดการณ์ว่าน่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% นะและก็จะเป็นการปรับขึ้นดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายของปีนี้เช่นเดียวกันและไม่เพียงแค่ธนาคารกลางออสเตรเลียครับธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า BOE ที่จะประกาศผลในวันพฤหัสบดีนี้ตลาดก็คาดการณ์ครับว่านี่จะเป็นการขึ้นดอกเบี้ย 0.25% ในครั้งสุดท้ายของปีนี้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยจะกลับมาหนุนให้กับราคาทองคำได้ครับขอบพระคุณครับ